เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจและพากันพูดถึงกันเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของนักแสดงสาวเปิ้ลไอริณที่ล่าสุดได้เดินทางมาแจ้งความอดีตผู้จัดการในข้อหารักทรัพย์และพิธีกรช่องดังในข้อหาว่าสงสัยว่ามีเหตุร่วมกันลักทรัพย์ซึ่งเปิ้ลไอริณเผยว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จากอดีตผู้จัดการเอาเปรียบในเรื่องของค่าตัวหลายครั้งแต่ตนก็ปล่อยผ่านเพราะเห็นว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ที่ออกมาในครั้งนี้เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกส่วนที่แจ้งความในด้านพิธีกรช่องดังนั้นเพราะตนสังเกตว่าจบรายการไปตั้งนานแล้วแต่ยังมายืนฟังตนให้สัมภาษณ์กับสื่อแถมยืนเหมือนบังให้อดีตผู้จัดการล้วงเอาเงินในซองจากกระเป๋าของตนไปได้ทั้งยังพาทัวร์มาลงด่าตนในรายการทั้งที่เชิญตนไปออกรายการแท้ๆ
ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมาแจ้งความนะคะกับคุณโบนะคะแล้วก็กับคุณปอเปี๊ยะด้วยนะคะคุณโบนี่แจ้งความในข้อหาลักทรัพย์ส่วนคุณปอเปี๊ยะแจ้งในข้อหาสงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์ค่ะก่อนที่จะมารายการนี้โบเขาก็ส่ง message มาบอกเปิ้ลว่าพอดีโบอ่ะไปดีลกับปอเปี๊ยะมาว่าถ้าไปออกรายการนี้ที่รายการเขามี budget ให้หนึ่งหมื่นนะเปิ้ลก็บอกอ๋อเหรอโอเคไปไปโบเขาบอกเปิ้ลว่าได้หมื่นหนึ่งแต่เด็กที่ทำงานที่เด็กของ เวิร์คพอยท์ เนี่ยเขายื่นซองมาให้เปิ้ลบนซองแล้วก็ให้เปิ้ลเซ็นรับอ่าบนใบกำกับภาษีมันก็เขียนว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วซองอ่ะก็เขียนว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วเด็กก็ตอนที่เด็กทำท่าจะยื่นซองมาโบก็วิ่งมาแทรกตรงกลางเด็กอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วโบก็วิ่งมาแทรกตรงกลางเลยเหมือนจะมาคว้าซองไปแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอนเองแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมคะเปิ้ลขึ้นรถมาโบเขาก็พูดเปิ้ลกับเปิ้ลขึ้นมาว่าเปิ้ลส่วนของพี่ไม่ต้องโอนมาแล้วนะพอดีปอเปี๊ยะเขาแบ่งให้แล้วพอเปิ้ลกลับบ้านไปปุ๊บเนี่ยเปิ้ลกลับบ้านไม่ได้คิดอะไรกลับบ้านเปิ้ลเปิดมา ซองโดนเปิด คือซองโดนฉีกไอตัวพลาตัวสกอตเทปโดนฉีกออก แล้วก็เปิ้ลงานนับเงินมันเหลือแค่หมื่นเดียวอะค่ะ แล้วโบก็โทรกลับมาเปิ้ลก็เลยส่งข้อความไปให้อ่ะ น้องที่เปิ้ลโทรถามว่าพี่เปิ้ลมาถึงแล้วอะมีใครมารับเปิ้ลไหมอะไรอย่างเงี้ย น้องคนนั้นเขาก็คงจะไปคุยอะไรกับโบโบก็ยังโทรกลับมาแล้วก็ยืนยันว่า ในส่วนของพี่เปิ้ลน่ะพอดีปอเปี๊ยะเขาจัดการปอเปี๊ยะเขาแบ่งเรียบร้อยแล้ว เปิ้ลก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เกี่ยวข้องกับเขาจริงๆอะค่ะทางอ่า เวิร์คพอยท์ ก็ได้เอาวิดีโอ ออกมาให้ดูว่ามันมีการอ่ะเขามีการควักกระเป๋าแต่กระเป๋าใบนั้นอ่ะเป็นกระเป๋าส่วนตัวเปิ้ล มันสมควรเหรอที่คุณจะเปิดกระเป๋าเปิ้ลแล้วควักไปในกระเป๋าเปิ้ลเปิ้ลใส่ซองยัดไว้ลึกสุดเลยนะคะ ล้วงไปหยิบซองแล้วฉีกซองแล้วหยิบเงินไปจากกระเป๋าเปิ้ลน่ะเปิ้ลคิดว่ามันน่ะล้ำเส้นเกินไปมากอะค่ะมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ฟ้าดินเองก็คงต้องงงอะนะคะว่าแบบอุ้ยมันมีด้วยเหรอคนที่ตั้งใจออกมาปกป้องชาติศาสนามหากษัตริย์ เขาไปรายการเนี้ย เพราะเขาโดนรังแกมาเขาโดนยกเลิกงานเขาโดนแคนเซิลงานมา เหมือนเขาจะไปหาที่พึ่งแต่พอถึงไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณเอาคนฝั่งนู้นเนี่ยมาดีเบตกับเขากลางรายการโดยไม่บอกเขาตัวหัวข้อเนี่ย คุณก็ไม่ได้บอกเขาครบว่าจะมีอะไรบ้างหมกเม็ดทำไม แล้วพอภาพออกไปปุ๊บเนี่ยคุณก็เอาแต่ส่วนไม่ดีเขาไปลงแล้วยังจะฟ้องกลับเปิ้ลอีกเหรอความดีที่เปิ้ลอยากจะ save หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ปกป้องสถาบันเปิ้ลต้องต้องเจออะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเปิ้ลเชื่อว่าฟ้าดินเองเขาไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นหรอกค่ะ